สวัสดีจ้า มื้อนี้ลูกอยากกินยำแหนม แม่ก็จัดให้เด้อ ยำแหนมคลุก ทอดข้าวแล้วก็ทำแหนมไว้เนาะ ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลาย อันนี้แหนมทำเอง ทำเอาไว้ เพราะมันเปรี้ยว เฮาอยากกินยามใด เฮาก็เอามากิน แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ทำข้าว เวลาอยากกินก็ทำแค่ข้าวขึ้นมา เพราะว่าแหนมเฮาเฮ็ดไว้แล้ว ลูกสาวอยากกินเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย ผงชูรส น้ำปลา พริก แค่นั้นเนาะ อันนี้ใส่ไปสองชิ้น สองอันเนาะ แหนมสองห่อ ข้าวสี่ห้าอัน สมัยก่อนทำขาย ก็ทำก้อนแบนๆ เนาะ บ่ได้ทำก้อนกลม ก้อนแบนนี่มันจะเฮ็ดให้ข้าวกรอบนอกนุ่มในเนาะ ข้าวมันจะกรอบนอกนุ่มใน มันจะกินแซ่บกว่าลูกกลมๆ เนาะ นี่ต้นหอมก็ที่ปลูกอยู่บนดาดฟ้า อันนี้ก็ปลูกบนดาดฟ้า ปลูกไว้สามกระถางก็พอได้กินอยู่ แต่สลัดน่ะซื้อมาเนาะ บักนาว ชอบเปรี้ยว ชอบเผ็ด ชอบหยังก็เติมมาเลยจ้ะ นี่ มักประมาณลูกหนึ่งเนาะ เพราะว่าแหนมก็เปรี้ยวแล้ว น้ำปลา ชูรส พริกป่น แซ่บหลายใส่หลายเนาะ ชูรส แซ่บน้อยใส่น้อย พริกขั่วเอง เฮาอาจสิตัดน้ำตาลไปจักนิดนึงเนาะ น้ำตาลนิดนึง ถ้าบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่ ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องขยำด้วยมืออีกทีหนึ่งแล้วค่อยตัก นี่ส่ำนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้กินแล้ว แซ่บๆ เด้อ